เอาละยังไงดีนี่ฟันธงหงส์ควรจะสอยอิซักรับรองการการันตีแชมป์5 ปีติดต่อกันนะ เอาละยังไงใครจะเป็นทายาทเทรนต์หากว่าเขาย้ายออกจากทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูล รับโบเบรกคาร์เกอร์หยุดหาแบ็กซ้ายคนใหม่ให้ลิเวอร์พูลได้แล้วขอแฟนๆช่วยหนึ่งอย่างจะได้ไหม อะไรยังไงงานนี้สล็อตเผยครอปส่งข้อความร่วมยินดีลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในครั้ง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้นักของฝั่งทรอยดินี่อดีตกองหน้าของวัตฟอร์ดเชียร์ให้ลิเวอร์พูลนั้นเดินหน้าในการทุ่มเงินไปดึงตัวอเล็กซานเดอร์อิซักหัวหอกนิวคาสเซิลโดยเชื่อนะว่าจะช่วยพาทีมคว้าแชมป์ต่อเนื่องไปอีก 5 ปีในครั้งหน้านี้ได้อย่างแน่นอนนะพร้อมทิ้งท้ายแบ็กซ้ายกับเซนเตอร์ฮาฟก็ควรจะมองถึงการเสริมทัพในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยโดยงานนี้ลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2024 ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ายังคงเหลือโปรแกรมอีกเพียงแค่ 4 นัดก็ตามทีและก็มีข่าวกับทางด้านของอิซักนะฮะหลังสอบแววจะปล่อยดาร์วิน นูนเญซกองหน้าอุรุกวัยออชิตันของทีมแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยดินนี่ที่เหลือเวลาที่เวลานี้ไปทำหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์เกมให้กับทอล์กสปอร์ตสื่อกีฬาของเมืองผู้ดีได้แสดงความคิดเห็นบอกว่าพวกเขาเองนั้นมีข่าวกับอเล็กซานเดอร์อิซักในครั้งนี้ด้วยถ้าพวกเขาได้ตัวเขาก็จะมอบตำแหน่งแชมป์ให้กับพวกเขาไปอีก 5 ปีข้างหน้าในครั้งนี้ได้เลยนะพร้อมกันนี้ดินนี่เองก็ยังคงมองว่าลิเวอร์พูลคงจะดึงแบ็กซ้ายคนใหม่เข้ามาเสริมทัพในช่วงปิดตลาดเปิดตลาดซัมเมอร์เนื่องจากว่าแอนดี้ โรเบิร์ตสันทำผลงานตกลงไปเยอะผมเองก็มองเห็นของพวกเขานะฮะไปที่แบ็กซ้ายโรเบิร์ตสันเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าโชคไม่ค่อยดีที่บางครั้งมันก็ถึงเวลาที่คุณต้องย้ายทีมนั่นเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลและบางทีพวกเขาอาจจะดึงเซนเตอร์แบ็กมาอีกรายในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยก็เป็นได้ อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของหากลิเวอร์พูลรั้งไว้ไม่อยู่จริงๆมีใครที่จะเหมาะสมและจะมาแทนที่เทนเนสเตอร์อาร์โนในครั้งนี้หรือไม่เมื่องานนี้เทนเนสเตอร์อาร์โนนะผมยังคงมีสัญญากับลิเวอร์พูลถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2025 เท่านั้นและยังคงไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้เพิ่มเติมแต่อย่างใดทำให้แบ็คขวาทีมชาติอังกฤษนั้นสามารถย้ายทีมได้แบบฟรีหลังจากฤดูกาลนี้ในครั้งนี้ทันทีซึ่งตัวนักเตะเองก็จะตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริดสโมสรยักษ์ใหญ่จากลาลิกาสเปนถ้าเทนเนสเตอร์อาร์โนไปจริงมีใครที่สามารถทดแทนตำแหน่งของเขาในครั้งนี้ได้หรือไม่ โดยคอนเนอร์แบตเตอรี่ก็คือชื่อแรกที่นึกถึงเลยก็ว่าได้ด้วยวัยเพียงแค่ 21 ปียังสามารถจะพัฒนาไปได้อีกไกลในอนาคตนะฮะและเขาเองนั้นก็รู้เกี่ยวกับระบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตและก็ลิเวอร์พูลเป็นอย่างดีเล่นได้ดีทั้งเกมรุกและก็เกมรับไม่ว่าจะเป็นการเข้าสกัดด้วยขาหรือว่าลูกกลางอากาศก็ทำได้ดีเล่นได้อย่างเขาเรียกว่าจะบางครั้งทำได้ดีกว่าเทนเนสเตอร์อาร์โนเสียด้วยซ้ำไป แต่ว่ายังคงเป็นรองในเรื่องของการเติมเกมบุกและการจ่ายบอลแบบชนิดที่ได้เสียของเทรนต์รวมไปถึงการยิงประตูโดยรวมแล้วผลงานในการลงสนามที่ผ่านมาก็เล่นร่วมกับแผงหลังและก็เพื่อนร่วมทีมได้เป็นอย่างดีซึ่งก็ถือว่าสอบผ่านไม่ต้องหาตัวไหนตัวใดๆมาทดแทนเลยก็ว่าได้คนต่อมาก็จะเป็นด้านของทางฝั่งเจเรมี่ฟิงปงนะฮะแบ็คขวาทีมชาติฮอลแลนด์ในวัย 23 ปีของดีจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นหนึ่งในการร่วมคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้สำเร็จโดยเจเรมี่ฟิมปงเองก็มีสไตล์การเล่นที่เน้นเกมรุกโดยเขามักจะได้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กในครั้งนี้ซึ่งอาจจะต้องปรับตัวหากว่าได้มาร่วมทัพกับหงส์แดงลิเวอร์พูลจริงวิธีการเล่นของเขาจะมีความใกล้เคียงกับเทรนเป็นอย่างมากเพราะนอกจากทำประตูได้แล้วเขาเองก็ยังคงแจกแอสซิสต์ให้กับเพื่อนบ่อยครั้งจนมีส่วนทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นพลิกชนะได้ในหลายเกมโดยเจเรมี่ฟิมปงจึงถือว่านะผมเป็นตัวเลือกที่ดีมากคนหนึ่งในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ แล้วยังไงแอนดี้ โรเบิร์ตสันเบรกคาราเกอร์หยุดหาแบ็กซ้ายใหม่ให้กับลิเวอร์พูลขอแฟนๆช่วยหนึ่งอย่างจะได้ไหมเมื่องานนี้แอนดี้ โรเบิร์ตสันนะครับแบ็กซ้ายทางฝั่งคนสำคัญของลิเวอร์พูลกำลังจะเข้าสู่ 12 เดือนสุดท้ายของสัญญาฉบับปัจจุบันแต่ว่าเจ้าตัวเองนั้นยืนยันชัดเจนแล้วว่าต้องการอยู่นะคะแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปพร้อมกับวอนแฟนบอลช่วยเรียกร้องให้เขาได้รับสัญญาฉบับใหม่เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับ Mohamed Salah และก็เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์แม้จะมีข่าวลือนะว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวของมิรอช เคอร์เคชแบ็กซ้ายดาวรุ่งของทางด้านของฝั่งประมัดแต่กัปตันทีมสกอตแลนด์ในวัย 31 ปีนั้นยังคงมั่นใจในศักยภาพของตนเองหลังจากที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ไปแล้วมากถึง 30 นัดมีส่วนสำคัญในการพาทีมเก็บคลีนชีตมากถึง 14 นัดซึ่งก็ถือว่าสูงที่สุดในลีกโดยระหว่างการสนทนากับทางด้านของฝั่งเจมี่คาร์เกอร์ในงานการกุศลฟุตบอล For Change Rubble ได้กล่าวบอกว่าผมลงสัญญาอีกเพียงแค่ปีเดียวหวังว่าแฟนๆจะช่วยเสียงเรียกร้องให้ผมนั้นได้ต่อสัญญาแบบที่พวกคุณทำกับโมและก็เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์แล้วก็บางทีคาร์เกอร์ควรจะหยุดพาดพิงสโมสรแบ็กซ้ายคนอื่นในครั้งนี้เพิ่มเติมได้แล้วโดย 8 ปีที่นี่เน้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากผมรักสโมสรแห่งนี้ถึงผมจะไม่ใช่เด็กหนุ่มแล้วก็ตามทีแต่ผมยังมั่นใจนะว่าผมยังคงเล่นได้ในระดับที่สูงได้และถ้ายังทำได้นี่ครับที่คือที่ที่ผมควรจะอยู่ผมหวังว่าจะได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอีกหลายปีในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ แล้วยังไงทางด้านของฝั่งอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าเจเก้นคล็อปได้ส่งข้อความมาร่วมยินดีหลังสโมสรการันตีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป 5-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ 20 ไปครองพร้อมฉลองกับแฟนๆบอลในแอนฟิลด์อย่างยิ่งใหญ่โดยมีข้อความมากมายส่งเข้ามาและ 9 ใน 10 ของทั้งหมดนั้นมีข้อความที่คล้ายกันแต่ทั้งหมดนั้นมาจากจิตใจที่ยอดเยี่ยมที่เกิดขึ้น โดยผมพยายามจะตอบกลับพวกเขาทั้งหมดเหมือนกันนะมันเป็นอะไรที่น่าทึ่งเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อช่วงวันอาทิตย์โดยเฉพาะกับแฟนบอลลิเวอร์พูลมันคงจะเป็นหนึ่งในวันที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยก็ว่าได้ของชีวิตของพวกเขาและเช่นเดียวกับตัวผมการได้เห็นนะว่ามันมีความหมายกับแฟนบอลและก็นักเตะของเราแค่ไหนซึ่งมันเป็นอะไรที่พิเศษเป็นอย่างมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในครั้งนี้บุคคลที่มีชื่อเสียงที่สุดที่ส่งข้อความหาผมหรอผมคิดว่าเป็นเจเก้นนะเขาบอกว่าอะไรเหรอขอแสดงความยินดีด้วยตอนนี้ผมรู้แล้วว่าสโมสรแห่งนี้พิเศษแค่ไหนผมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์เรื่องราวทั้งหมดนี้ผมมีความสุขแทนแฟนๆและก็สโมสรเป็นอย่างมากสำหรับเองชรอตนะฮะกลายเป็นกุนซือชาวดัชคนแรกที่พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและก็เป็นกุนซือคนที่ 5 ที่คว้าแชมป์ลีกได้ทันทีตอนที่ย้ายมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกหลังเข้ามารับช่วงต่อจากคณะของเจเก้นครอฟในฤดูกาลนี้ รุยสติลผู้สื่อข่าวทางฝั่งทางลิเวอร์พูลนะครับผมกับทางด้านของเดลี่เมลก็ได้เปิดเผยเบื้องลึกเบื้องหลังในครั้งนี้เพราะว่าฟอร์มที่น่าผิดหวังในเกม FA Cup ที่ทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูลพ่ายต่อทีมรองบอลอย่างทางด้านของฝั่งปริมัชอาไกทำให้อาร์เน่ สล็อตหมดความไว้วางใจในการที่จะใช้งาน เฟเดริโก เกียซ่าแม้เจ้าตัวจะเป็นนักเตะเพียงแค่รายเดียวที่ถูกเซ็นเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยดีลของเคียซ่าเองถูกยกย่องนะว่าเป็นทัพที่คุ้มค่าที่สุดของลิเวอร์พูลในการที่จะคว้าตัวรุกทีมชาติอิตาเลียนจากทางด้านของฝั่งจูเวนตุสด้วยค่าตัวเพียงแค่ 10 ล้านปอนด์พร้อมกับสัญญา 4 ปีอย่างไรก็ตามเขากลับได้รับโอกาสในการลงเล่นที่น้อยกว่าที่หลายฝ่ายคาดการกันเอาไว้โดยได้ลงสนามในเกมพรีเมียร์ลีกเพียงแค่ 4 นัดและยังคงต้องลงเล่นอีก 1 นัดใน 4 เกมสุดท้ายของฤดูกาลจึงจะมีสิทธิ์ได้รับเหรียญแชมป์แม้จะยิงประตูได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่พ่ายต่อทางด้านของฝั่งนิวคาสเซิลแต่ว่าเคียซ่าเองนั้นก็ยังไม่สามารถที่จะเบียดแย่งตำแหน่งแนวรุกในครั้งนี้ได้และก็ตกเป็นตัวเลือกอันดับที่ 6 ของทีมมาโดยตลอดในครั้งนี้โดยสตีลระบุเลยนะว่าในช่วงครึ่งแรกของฤดูกาลนะฮะเคียซ่ายังคงไม่ได้ฟิตสมบูรณ์แบบและก็สภาพร่างกายเองนั้นยังไม่พร้อมแข่งขันเต็มที่แต่ว่าจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือเกมที่เขาลงตัวจริงนัดพ่ายปริมัชตกรอบ FA Cup ซึ่งทำให้ทีม หมดความเชื่อมั่นในตัวของเขาในครั้งนี้ไปมากพอสมควรเลยนะ โดยแม้จะมีช่วงนะครับผมที่น่าประทับใจจากการที่จะลงเล่นในเกมที่ชนะเบรนฟอร์ดและก็ประตูช่วงนัดชิงคาราบาวคัพแต่เขาเองนั้นก็ไม่สามารถจะไต่ขึ้นมาจากลำดับสุดท้ายของแนวรุกในครั้งนี้ได้โดยเขาเรียกว่ามันคงจะเป็นสถานการณ์ที่น่าเห็นใจสำหรับเคียซ่าในครั้งนี้เพราะว่าผู้เล่นแนวรุกคนอื่นต่างก็โชว์ฟอร์มไม่ดีและสมควรได้รับความโอกาสในการนะฮะก่อนจะแต่ว่าผมก็หวังว่าเขาจะได้โอกาสในการลงสนาม 4 นัดสุดท้ายของฤดูกาลในครั้งนี้นั่นเองครับสำหรับฤดูกาลนี้เคียซ่าเพิ่งจะได้ลงเล่นครบ 90 นาทีเพียงแค่ครั้งเดียวคือเกมที่แพ้พาริมัชในศึก FA Cup ในขณะที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเกมที่เขาลงเล่นนานที่สุดก็คือ 13 นาทีในแมตช์พบกับทางด้านของฝั่งบอร์นมัธในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนที่มาฟังกันครับ